เห็นว่า speed มันตัดนะฮะ ดูนี้ว่ามันจะตัดไหมฮะ โทษที HOLD นะครับ H สมบูรณ์ดีอ่ะ แล้วก็ canopy ไม่มีรอยเลยนะครับ สภาพใหม่มาก นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ขายที่ดินติดต่อสอบถามได้นะครับ ตรงนี้นะครับ 081 ไม่ใช่นะฮะก็มี ตัว X360 นะครับวิทยุ T6K นะครับ เดี๋ยววันนี้มาบินเป็นไฟที่ 3 4 นะครับ กับวิทยุ T6K นะครับบินแบบว่าหงายท้องเข้าออกแบบคือเป็นเบาๆ 3D เบาๆนะครับทดสอบในเรื่องของ speed เห็นบอกว่ามันตัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของวิทยุ RadioMaster TX16S นะฮะนะครับ วันนี้ผมอยู่ตรงบริเวณที่โล่งๆ ตรงนี้ พอได้อยู่ นะครับ ลำนี้ผมปรับ stick ให้มันลื่นเลยนะครับ ในส่วนของคันเร่งนะฮะ ลำนี้นะครับเหมือนเดิมกล่องเป็น Beats X เวอร์ชัน3 การหาง KST 565X ยกพีซ KST 215 นะครับ speed ทวิ่งแพทินัม60 แอมป์ชุดไฟแบบจัดเต็มเลยนะครับ ที่มาอัปเกรดก็คือก็จะเป็น ในส่วนของกล่อง Beats X เวอร์ชัน3 นะครับ เดี๋ยวผมจะบินเข้าไปในนี้ดีกว่า แล้วก็ 3D เบาๆนะครับ ถ้าบินทางด้านนี้มันจะย้อนแสงนะครับ มีแสงอาทิตย์ขึ้นอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่ที่ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ พอได้อยู่ นะขายที่ดินด่วนเลยนะครับ ใครต้องการอยากได้ โหผมรู้สึกว่าผมยืนที่ต่ำอ่ะ แต่เวลาชูขึ้นลงนะครับ พอจะไม่ปิ้นซ้ายไม่ปิ้นขวานะครับ นะครับหงายท้องนะครับหงายท้อง เล่นท่าอะไรไม่ค่อยได้เลยนะเพราะว่าคลิปที่มันแคบมากนะครับท่านผู้ชม วิ่งปลาเข้าออกก็พอพลิบหน้าพลิบหลังแล้วพอแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวหงายท้องใกล้ๆเลยนะครับเมื่อทดสอบ เห็นว่า speed มันตัดนะฮะดูนี้ว่ามันจะตัดไหมฮะ ไม่ตัดเลยนะครับ นิ่งกริบนะครับ ว่ายอดมะขาม แต่ผมขอย้ายไปตรงฝั่งนี้มั่งดีกว่า อันนี้มันแคบเหลือเกิน มาฝั่งนี้มั่งดีกว่านะฮะ โอ้โห แต่มันได้ความกว้างนะครับแต่ว่ามันย้อนแสง โอ้โหบีบหัวใจ เดี๋ยวหงายท้องนะครับหงายท้องค้างแล้วกัน ทดสอบ หมุนนะครับหมุนกันไปด้วยนะครับ กับ invert นะครับหงายท้อง ผมว่าอยู่อ่ะไม่ตัดแล้วล่ะนะครับ บินได้ขนาดนี้นะครับจบแล้วนะฮะ จบแล้วนะครับ3 นาทีแล้วล่ะนะครับโอเคเดี๋ยวลงจอดดีกว่านะครับ ยังไงก็ไม่ตัดแล้วนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ โอเค ไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น อ่ะโอเคพอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ในส่วนของ Radio Master นะครับ วิทยุ ต้องขอขอบคุณคนที่อยู่แถวนี้ด้วยนะครับ ที่ไม่รำคาญผมนะครับ <laughs> เพราะว่าเสียงฮอดังมากนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็มาถึง บ้านแล้วนะครับ หลังจากที่ไปบิน แบบทดสอบนะครับกับ X360 นะครับของ ลูกค้านะครับเอาทิ้งไว้เป็นอาทิตย์แล้วล่ะ แต่คือก็อยากจะให้ทดสอบไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะพอใจนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดู RadioMaster TX16S นะครับ ในคราวที่แล้วผมมา แนะนำในส่วนของ การตั้งค่าสวิตช์นะครับ แล้วก็การยกกราฟไปหรือยัง รู้สึกว่าจะยังไม่ไปนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมียกกราฟด้วย แล้วก็เดี๋ยวตั้งโฮนด้วยนะครับ เดี๋ยวทำแค่ 2 อย่างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมเลยดีกว่านะครับ กับ Glass 450L นะครับลำนี้นะฮะ นี่นะครับ Receive FlySky i6X นะฮะ วันนั้นที่ผมทำนะครับ ผมใช้ลำ
Welcome to HTX.
ไม่ใช่ชื่อว่า ผมรู้สึกว่าผมจะใช้ลำตัวนี้นะฮะ Guard 450L นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องบินปีกของผมนะครับ ที่เป็น FPV นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของเมนูข้างในนะครับ แล้วก็ เสียบแบตเตอรี่ด้วยนะครับท่านผู้ชม แบตเตอรี่หายไปไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ โอเค อ่ะ อันนี้โฮนยังไม่ได้ตั้งนะ เดี๋ยวผมวางไว้บนกล่องนี้ดีกว่า จะได้ใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะ มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่เห็นนะฮะ อ่ะ วางงี้แล้วกัน อ่ะ โอเค องศาจะได้นะฮะ อันนี้เสียบแบตนะครับ รอเซตตัวนะครับ โอเค ก็ เข้าไปที่ MDL นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Mixer Mix นะครับ สังเกตว่าช่องที่ 3 นะครับ ผมจะมีอีกอันหนึงก็คือเป็น hold ที่ผมทำ hold ไว้ก็ผมก็ Copy จากอันแรกนะครับ แล้วก็เพจวางมาเป็น hold ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกก่อนแล้วผมทำให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมดึงแบตออกก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวผมจะลบก่อน
Telemetry lost.
ลบออกนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับตอนนี้ผมลบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะ ทำ hold ใหม่นะครับ ก็ไป Copy ที่ normal นะครับ Copy แล้วกดทีนึงแล้วก็ไปที่ paste after นะครับ มันก็จะมาอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ข้างล่างที่อยู่คำว่า normal นะครับ ผมก็จะ edit นะครับ edit แล้วก็ ตั้งชื่อนะครับ ให้เป็นคำว่า hold โทษที hold นะครับ hold นะครับ enter นะครับ ทีนี้ก็เป็น hold แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำหนดสวิตช์นะครับ edit นะครับ สวิตช์ก็ผมจะใช้ข้างขวานะครับ ข้างขวาก็จะเป็น SG นะครับ SG กดเข้าไปนะครับ แล้วก็สับเข้ามาให้สุดนะครับ ก็เป็น SG ลูกศรชี้ลงนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ก็เป็นคำว่า hold พอผมสับสวิตช์เข้ามาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ idle 1 idle 2 ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปที่ edit เหมือนเดิม ตอนนี้วิธีการที่เราจะตัด hold นะครับ ผมแนะนำเลย มันจะมีคำว่า ไว้กับ offset นะครับ offset เนี่ย เราลดลง ผมบอกเลยว่า 200 แล้วกัน ลดลงให้เหลือลบ200 ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ200 นะครับ 200 เลยปึ๊บ ทีนี้มาดูนะ ว่ามันจะหมุนทำงานหรือเปล่านะครับ ในส่วนของเฮลิคอปเตอร์นะครับ ผมเสียบแบตนะครับ
Telemetry recovered.
รอเซตตัวนะครับ อันนี้คือถ้าผม ดูเลยนะ ถ้าผมไม่ได้สับสวิตช์ตัวนี้นะครับพอผมเร่งมาปุ๊บเนี่ยก็จะหมุนเลยนะครับ แต่ถ้าผมสับสวิตช์ตัวนี้นะครับ เข้ามาให้สุดนะครับ ดูนะผมลดคันเร่งนะ นี่นะครับ ไม่หมุนนะครับ แต่ถ้าผมเอานี้ปลดไปหมุนนะครับ สับตัวนี้ขึ้นมา ไม่หมุนนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับในเรื่องของการตัด hold นะครับ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของ
Telemetry lost.
เรามาดูในส่วนของ การยกกราฟมานะครับ ผมยังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยนะ ว่ายกกราฟทำยังไงนะครับ ยกกราฟ ผมเข้าไป MDL เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ mix นะครับ สังเกตว่า normal เนี่ย ก็จะเป็น TH1 ทำไมถึงเป็น TH1 นะครับ ก็เราก็ไปดู ในส่วนของเมนู นะครับ ที่เป็นรูปกราฟนะครับ หรือคำว่า curve นะครับ TH1 ก็คือตัวนี้ นี่ครับ TH1 TH1 เรากดเข้าไปดูนะครับ ก็จะ step แรกก็เป็นลบ100 step ต่อมาก็คือ 20 20 20 20 ซึ่งมันจะแตกต่างกับพวก Futaba T14 หรือว่าจะเป็นพวก T6J นะครับถ้าว่าถ้าครึ่งหนึ่งอ่ะมันก็คือ0นะครับ แต่ถ้าเรายกขึ้นไปหน่อยนึงก็เป็น 20 แต่ถ้าเป็นวิทยุ Futaba เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณ 60 65 อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตัวเลขมันจะไม่เหมือนกับ Futaba ก็คือเราก็กะเอาว่าเกินครึ่งนิดนึงเนี่ยเราจะกำหนดเป็นเท่าไหร่ ผมก็กำหนดเป็น 20 ก็เป็น 20 เรียงแบบนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของ TH1 TH1 นะครับตอนนี้เราก็มาดู นะครับนี่ครับก็จะเป็น TH1 วิธีการดึงกราฟเข้ามา ก็จะไปที่ตรงนี้นะครับคำว่า curve แล้วก็ไปที่ C เลือกเป็น CSTM นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราเลือกเป็น TH1 นะครับ เราเลือกกราฟไหนเราก็ไปเลือก เราจะเลือกกราฟไหนเราก็ไปเลือกชื่อกราฟอันนั้นนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น TH1 ทีนี้มาดูในส่วนของ idle นะครับ idle เนี่ย idle 1แล้วกันเป็น TH2 เห็นไหมครับ TH2 เนี่ย ก็คือเราก็ไปที่ curve นะครับ เราก็ไปดู TH2 เนี่ยครับ TH2 ก็คือจะอยู่ที่ 30 นะครับ 30 เรียงเลยเป็นเส้นตรงเลยนะครับ เราก็ดึง เป็น TH2 แล้วส่วน idle 2 ก็เป็น TH3 นะครับนี่ครับมันจะบอกไว้เลย นะครับเราก็ไปเลือกที่ TH3 TH3 ผมตั้งไว้อยู่ที่ 40 40 40 เรียงเลยนะครับ นี่นะครับคือการยกกราฟมานะครับ เราไปที่เอาผมมาสรุปให้ฟังอีกทีนะ idle 1นะครับ ยกกราฟมาเราก็เลือกตรงนี้คำว่า curve นะครับ CSTM ไอ้ตรงนี้เราเลือกเป็นกราฟที่เราจะยกมาคือ TH2 ตอนนี้มาดูในส่วนของช่อง 6 นะครับ ช่อง 6 พอเราสับสวิตช์นะครับ idle 1 idle 2 มันก็จะแปรผันเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งค่าสวิตช์ไว้นะครับ ก็คือ SE ลูกศรชี้ขึ้น SE ลูกศรขีดเอ๊ะมีลูกศรนะครับขีดแล้วก็ SE ลูกศรชี้เข้าหาตัวนะครับ ก็จะเป็นผมจะใช้กราฟเดียวกันก็คือ PT1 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 ก็คือเราไม่ต้องตั้งกราฟสั่งกราฟ เราใช้แค่กราฟเดียวเราดึงมาทั้ง 3 อันเลยนะครับเนี่ยครับผมสับปึ๊บ idle 1 idle 2 normal นะครับTH ไปดู TH 1ไปดู PT 1นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ย PT1 ก็คือ มันก็คือในส่วนของcurve นะครับ curve นี่คือเป็นกราฟเฉียง ก็ผมก็จะตั้งเป็นเส้นเฉียงแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับก็คือแหลกลบ100ตรงนี้ต้องเป็น100นะ นี่ครับถึงจะถูกต้องลบ100ลบ50 0 50แล้วก็100ต้องเป็นกราฟเฉียงก็คือเป็นตั้งชื่อว่าเป็น PT1 นะครับ PT1 นะครับเราก็ ดึงที่ อะไรวะเนี่ยงง <laughs> นี่ครับ PT1 หมดเลยทั้ง3อันนะครับทั้ง normal idle 1 idle 2นะครับ ถ้าเรายิ่งทำมากเท่าไหร่นะครับเราก็จะคล่องแคล่วกับวิทยุขนาดคือที่ผมอธิบายเพื่อนฟังบางทีผมก็ยังแบบ ยังงงๆอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเกิดการเรียนรู้นะครับแล้วก็จะทำให้เรารู้เลยว่า แบบนี้เราต้องไปตั้งตรงไหนเกณฑ์หางน้อยต้องไปตั้งตรงไหนตัดโฮนเราไปตั้งตรงไหนยกกราฟมาทำยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยว ในคราวหน้าเดี๋ยวมา reverse ดีกว่านะครับว่า reverse เราไปทำยังไงก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับสำหรับ Radio Master เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันนะครับท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปแกะกล่องงานลูกค้านะครับพอรู้สึกจะเป็นฮอ flybar แหละแล้วก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเซตให้นิ่งๆเลย แต่รู้สึกว่าจะเป็นฮอ flybar แหละเดี๋ยวเอามาเปลี่ยนเป็น DFC นะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพของฮอนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ กล่องดูแข็งแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมซื้อมาก็น่าจะอยู่ rate ประมาณนี้แหละ 2,500 ถึง 3,000 แต่สภาพเขาดูใหม่นะแต่ก็เป็นระบบ flybar นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมา เปลี่ยนชุด head นะครับให้เป็น DFC นะครับอันนี้วิทยุเป็น Fly Sky i6X นะครับอันนี้จะแยกกล่องมา กล่องอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ นะครับนี่แต่ยังไม่ได้แกะนะ เดี๋ยวมาดูตัวฮอสภาพโดยรวมนะฮะ ดูลักษณะก็คือน่าจะไม่ได้บินเนี่ย แต่ทีนี้ลูกค้าเนี่ย เดี๋ยวต้องคุยกันก่อนนะ servo ยกพีก็ได้อยู่นะไฮเทคได้อยู่ อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นไฮเทค Speed เป็น Dragon 40 แอมป์ก็อยู่ที่ลูกค้าเช่นเดียวกันว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับกันหาง Futaba ได้อยู่ นะครับกันหางนี่ถือว่าโอเคเลยแหละ ก็คือถ้าอยากจะเปลี่ยนนะก็มีแค่เปลี่ยน head แล้วก็เปลี่ยนกล่อง gyro เป็น Ka-bar ก็เซ็ตกับวิทยุบินได้เลยนะครับตามนี้ตอนนี้ก็ ลูกค้าก็น่าจะเห็นแล้วแหละนะเห็นแล้วมั้งครับ อันนี้เป็นอะไรแท้เลยนะ เนี่ย flybar นะครับ ถือว่าสมบูรณ์ดีอะแล้วก็ canopy ไม่มีรอยเลยนะครับสภาพใหม่มาก นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะยังไงนะครับ โอเคสำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมเอกสายหมุนด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคราวหน้าเดี๋ยวจะมาบอก แนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของการตั้ง reverse ให้ถูกทางถ้าใครที่เล่นวิทยุตัวนี้อยู่นะ ครับก็ โอเคนะบินเดินทาง hop อะไรเงี้ยสบาย 3D ได้เบาๆนะครับ แต่ถ้าหนักๆผมก็ยังไม่เคยลองนะ <laughs> ใครลองก็ลองให้ผมดูหน่อย ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะบินแค่ hop เดินทางกันนะครับถ้าใครที่ใช้วิทยุตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่หัดเซตหัดซ่อม นะครับหัดตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับแต่ก็จะค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงแต่ก็ มันก็ไม่เกินความสามารถของเรานะครับเราสามารถที่จะทำได้เราก็ต้องมาดูคลิปเอกสายหมุนนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนก็ลองมาเม้นพูดคุยกันทางด้านล่างของคลิปนะครับ โอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ